ดีในเรื่อง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน แล้วทีนี้ นี่นะคะ ยังไงมันก็เรียกแต่พี่เขย พี่เขยมันค่ะ เห็นไหมมันคะ มันทาแป้งนะคะ มันล่อพี่เขย มันซี้ดากพี่เขย มันไปซี้ดากมันครับ <laughs> โอ้ บัดนี้เอาผัวมันไปซี้ดากบักไหลบัดนี้ โอ้ย ตายแล้ว
กูถาม กูถามก่อน
<laughs> มันทาลิป มันทาแป้ง มันยั่วพี่เขยมัน <laughs> ไอ้ไหลมันก็ โอ้ย อรชรอ้อนแอ้น มันไม่มีแรงครับ <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC นี่แหละค่ะนะ มันอ้อนให้พี่เขยมันไปหาค่ะ นี่นะ มันไปชวนไปกินเหล้ากินเบียร์ด้วยกัน
กูชักสงสัยแล้ว
มันจะเมี้ยนเหมาพี่เขยมันครับ
กูชักสงสัยหยัง
โอ้ เหรอ
กูชักสงสัยว่าผัวมัน ผัวเก่ามันนี่ มีรสนิยมทางดากบ่หรือจังใด
โอ้ย ตายแล้ว
มึงคือระแวงผู้ชายหวะ แทนที่มึงสิระแวงผู้หญิง
<laughs> โอ้ย ตาย ตายนะครับพี่น้อง FC เอาดันๆ 600 ไลค์นะ
อดีตฝาชีมีรสนิยมทางดากเหรอ มึงถึงระแวงแม้กระทั่งน้องตัวเองน่ะ
โอ้ มันตำดากมึงบ่ โอ้ <laughs> อ๋อ ของมึงมีปัญหา มันซี้ดากมึงทีนี้
มันก็เลยระแวง
โอ้ โอ้ เข้าคนละรูทีนี้ <laughs> โอ้ย อีห่ามึงเอ้ย นะครับ พี่น้อง FC นะ
เหรอ
โอ้ย ตายแล้ว
มันก็สิอยากบอกเป็นในๆ นั่นล่ะ ว่ามีรสนิยมทางดากบ่ จัง เอาขึ้นไประแวง ระแวงน้องเมีย เอา น้องเมียเป็นผู้ชายเด้น่ะ
ความดีซั่วๆ เออ งึดคัก <laughs> นี่ไหล มึงยั่วพี่เขยมึงใช่ไหม มึงทาแป้งแต่งตัวทาปากแดงนั่นน่ะ นะ อะไรก็เรียกแต่พี่เขย พี่เขย ไปกินเหล้ากินเบียร์ด้วยกันพวกนี้น่ะนะ เห็นไหมคะ เออ นี่นะ พี่เขยช่วยด้วย ไม่มีแรง มาช่วยหน่อย <laughs> เออ นะ เอาเลย พวกมึงไปซี้ดากกันเลยนะ
แสดงว่าผัว
โอ้ย ตาย ตายนะครับ พี่น้อง FC เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วตอนนี้
มันจะเป็นระแวงแบบนี้นะ
โอ้ นะ
ว่าเลย
เอาเลย เอาเลย กูเลิกแล้ว มึงจะเอาก็เอาเลยนะ มึงเอาพี่เขยกูเลย มึงเอาพี่เขยมึงเลยนะ กูเลิกแล้ว กูยกให้มึง <laughs> โอ้ย งึดสมองมันคักไง นี่แหละครับ อาการบ้าไงครับ บ้ากำเริบไง บ้ากำเริบ มันคิดไปได้หมดแหละครับพี่น้อง มันจินตนาการไปได้หมดนะ เออ ขนาดพ่อพระเอกก็ยังว่าพ่อพระเอกไปหลงรักมันนะครับ พี่น้อง FC นะ เออ นะ เออ อีข้าวก่ำใส่กะทินี่เนาะ มันยังคิดว่าพ่อพระเอกไปหลงรักมัน คิดว่าพ่อพระเอกหลงมาจากเซิงมันทีนี้ เห็นไหมล่ะ เออ นะครับ พี่น้องเอฟซี นี่นะคะ ขนาดมันอยู่กับเมียมันยังกล้าพูดกับเราเลยค่ะ
อ้าว อันนั้นน่ะ อันนั้นน่ะ มัน
อะไรพี่เก่า
มันเป็นหนึ่งในแผน มันเป็นหนึ่งในแผน แล้วทีนี้มันไม่สำเร็จไง
ใช่
ในเรื่องของแรงจูงใจ
แรงจูงใจใช่ไหม
ตอนแรกว่าจะเล่นเรื่องกัน การแอบรักหรือหลงรักกันอะไรแบบนี้ไง
นั่นไงพี่เก่า
มันบ่เข้าเป้าไง
นะ
มันเป็นไปบ่ได้ไง
พี่เก่า อีหยวกบอกว่านะ ไอ้หนุ่มคูโบต้าอยากเซิงดากบักไหลนะ บักไหลยั่วอยู่นะ ตอนนี้นะ พี่เก่านะ <laughs> อีหยวกบอกว่าการที่เข้าไปหาพ่อแม่เนี่ย กลัวบักไหลนี่นะ ส่องดูทางกล้องวงจรปิดนะ มันก็เลยไม่เข้าไปนะ
มันก็เลยไม่เข้าหา
มันก็เลยไม่เข้าหาพ่อแม่นะ
อ้าว
งง ได้ไหม <laughs> โอ้ย ตายแล้วนะ เออ ตอนนี้มันปัวของดีแล้วนะ พี่เก่านะ ไปเมี้ยนเหมามาหน่อยนะ <laughs> เออ นี่นะคะ เราไม่จำเป็นต้องมีมือที่สาม เป็นมือที่สี่ก็ได้ค่ะ ถ้าเราอยากเลิกนี่นะคะ
เราไม่ต้องจำเป็นต้องมีสาเหตุ
เราไม่จำเป็นต้องมีสาเหตุใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ
เราอยากเลิก เราไปฟ้องหย่าก็ได้
ถ้าเราจะฟ้องหย่านะคะ ถ้าเราอยากมีอิสรภาพนะคะเนาะ เราสามารถฟ้องได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องมีเหตุก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องมีมือที่สาม มือที่สี่ก็ได้ค่ะ นะ มึงไม่ต้องมาพูดหรอกนะ มึงอย่าพูดว่ากูไม่ให้เซิงนะ ว่าหีกูมีปัญหานะ <laughs> เออ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ ไม่ใช่แบบนั้นนะ มึงจะหาว่ากูวางแผนให้มันไปร้านอาหารนะ ถ้ากูอยากเลิกนะ ถ้ากูไม่รักนะ กูก็สามารถฟ้องหย่าได้ ไอ้โง่นะ เออ นั่นไง เอ้า ศาลก็จะถามว่าอะไรเนี่ย ฟ้องหย่าเรื่องอะไร มีเรื่องอะไรกัน
ไม่มีเรื่องอะไรค่ะ
ไม่มีอะไรค่ะ อยากหย่าเฉยๆ นี่ค่ะ
อยากหย่าเฉยๆ ค่ะ
เอา สูก็บ่ไปตกลงกันอยู่เฮือน พุ้นจะมาหากูเฮ็ดหยัง
สุมาให้กูตัดสินเฮ็ดหยัง
ใช่ บัดยามสูมีแฮงก็บ่บอกกู <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับ มันเป็นแบบนั้นไง ใช่ไหม พี่เก่าของหนู <laughs> พี่เก่าของหยวก <laughs> พี่เก่าของอะไร ข้าวก่ำใส่กะทิ
น้องข้าวก่ำเหรอ
น้องข้าวก่ำใส่กะทิ <laughs> นี่นะคะ ข้าวก่ำแต่ยังไงมันก็มีความขาวอยู่นะคะ แต่มีกะทิอยู่นะคะ <laughs> กะทิบัดนี้น้ำมันลดเลย บัดนี้ยังเห็นดำอยู่ บัดนี้เห็นข้าวก่ำอยู่ <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับ ลองเอาข้าวก่ำใส่ถ้วยเบิ่งเด้อ บัดน้ำกะทิใส่บัดนี้ น้ำกะทิบ่ท่วมข้าวก่ำเบิ่งเอาแล้วครับ พี่น้อง มันยังเห็นอันดำอยู่เด้อ <laughs> โอ้ย ตายแล้วนะ พี่เก่าชอบของดำ โอ้ย เอาแต่รูปผู้สาวมาขึ้นทีนี้ นี่เขาเลิกเขาลากันก็เพราะพี่เก่านี่แหละ ไปให้ความหวังอะไรเขาหรือเปล่านี่ ฮะ ไปพูดดีอะไรกับอีหยวกหรือเปล่านี่ นะครับ ทำให้เขาเลิกลากันนี่ ไปขายฝันอะไรมันหรือเปล่านี่ หยก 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 เลิกกับผัวเลย มาคบกับพี่นี่
เดี๋ยวพี่ดูแลเอง
เดี๋ยวพี่ดูแลเอง ไม่ต้องทำอะไร เดี๋ยวพี่ให้เงินเดือนนะ เชื่อพี่เลย เลิกเลย คนโง่น่ะนะ ไอ้หนุ่มคูโบตงคูโบต้าน่ะ
อ่านหนังสือก็ไม่ออก
อ่านหนังสือก็ไม่ออก จะเอาทำไม มาคบกับพี่เลย เลิกเลย จริงเหรอคะพี่ ถ้าอย่างนั้นหนูจะเลิกกับมัน
ลองเลิกดูสิ เดี๋ยวพี่จะดูแลเอง
ลองเลิกดูสิ เดี๋ยวพี่จะดูแลเอง จริงเหรอพี่ ใช่เหรอ พุ้นนะ จริงๆ พี่เก่าใช่ไหมล่ะ ได้ยินข่าวมาแบบนั้นไหน โอ้ พี่เก่าไปให้ความหวังมันใช่ไหมนี่ โอ้ย ตายแล้วนะครับ เอาแต่รูปผู้สาวขึ้น รูปผู้สาวขึ้น ทีนี้โปรโมทแต่รูปผู้สาว <laughs> เจ้าบาปเด้นี่ เจ้าเป็นมือที่สามที่สี่เลยเด้นี่ นะ โอ้ย ของขาวไม่ชอบ ไปแอบรักของดำอีกทีนี้ <laughs> โอ้ย ตาย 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 ตายนะครับ พี่น้องเอฟซีก็ไม่เคยพบ ไม่เคยพ้อ ไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอ เอาดันๆ 700 ไลค์ เหลืออีก 60 ไลค์นะครับ พี่น้องเอฟซีนะ มันเป็นแบบนั้นไหนตอนนี้นะครับ ถ้ามึงไม่มีเหตุ มึงจะไปเลิกได้ยังไงนะครับเนาะ ว่าไอ้หนุ่มคูโบต้าจะไปเซิงดากบักไหลทีนี้ นี่นะคะ
สงสัยสิ มีรสนิยมทางดากแน่นอน
อ๋อ สงสัยมันของมึงมีปัญหา มึงเอาเซิงทางดากทีนี้ใช่ไหม
มึงก็เลยระแวง อยากเอาไปเซิงดาก
โอ้ย ตายแล้ว
เออ
นะ โอ้ คุยเรื่องอะไรครับ เพิ่งเข้ามา โอ้ พี่พูนศรี เล่านิทานนะครับ ก็จะเซิงดากกันพี่ <laughs> เรื่องพันธนาการพ่อแม่ เข้าใจไหม อีหยกมันพูดว่าสิ่งที่ไม่ไปหาพ่อแม่กลัวบักไหลน่ะนะ กลัวบักไหลไปพูด กลัวบักไหลเอาไปบันทึก เอามาเปิด
กลัวมาเล่นเป็นคอนเทนต์
กลัวมาเล่นเป็นคอนเทนต์ มันก็เลยไม่เข้าไปหาพ่อแม่มัน มันเป็นแบบนี้ครับพี่ เออ นะ มันเป็นแบบนั้น เข้าใจไหมทีนี้ ว่าบักไหลนี่พันธนาการพ่อแม่เหมือนขังคุกขังตารางไว้นะ ไม่ให้ลูกๆคนอื่นเข้าไปเจอ เออ มันหวง